สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาตรวจโควิดจ้ะพี่น้อง มาตรวจโควิดก่อนที่จะเดินทางกลับไทยนะคะ ขออนุญาตด้วยจะอาจจะเสียงดังรบกวนเพราะว่าถนน เนี่ยอยู่ติดถนนเลยจ้ะอยู่ติดถนนเลยนะคะ ตรวจเสร็จแล้วจ้ะ มาตรวจที่นี่เดี๋ยวให้เบิ่งมาตรวจที่เมืองนี่เด้อพี่น้อง ภาพคือเหลื่อมจ้ะ ตอนนี้ก็ตรวจเสร็จแล้วจ้ะ รอผลนะคะ รอผลหนึ่งชั่วโมง รอผลบ่อยากนั่งรออยู่ข้างในจ้ะ เพราะว่าคนคนมันหลายก็บ่อยากเสี่ยงเนาะ ก็เลยออกมานั่งรอในรถเมียพามาจ้ะ แต่ว่าสามีเขาไปตามผลตรวจแล้วโดนแล้วพี่น้องประมาณสี่สิบห้าสิบนาทีแล้วไอ้ใหม่ก็เลยเขาไปตามเบิ่งว่า ผลว่าผลน่าจะออกแล้วกับภาวนา <laughs> ให้มันเป็นบวกนะพี่น้องภาวนาเพราะว่ามันจะมันจะมอเดินทางแล้วเนาะกับภาวนาว่าอย่าให้เป็นอีหยังมาเดินถอดต้องต้องสองคนเบิ่งพี่น้อง อันนี้เมืองไทเลอร์เนาะค่ะ รถติดติดรถรถก็บ่ติดดอกแต่รถรถหลายรถก็แล่นจังจ้ะมันสี่แยกไฟแดงมันก็เลยติด รถบ่ติดจ้ะแต่ว่ารถเยอะมาก ตอนที่แรกข้อยว่าสิย้ายมาอยู่นี่ล่ะจ้ะ ตอนที่แรกว่าจะย้ายมาอยู่ไอ้เมืองนี่ล่ะ แต่ว่าไอ้ใหม่เราว่า เราบ่มักรถมันหลายแบบว่าเวลาเราเดินทางไปทำงานนะอันตรายว่าซั่นรถก็หลายคืออยู่กรุงเทพบ้านเราน่ะพี่น้องก็เลยบ่ได้ย้ายมาแต่ว่าอยู่นี่อ่ะอันค่าเช่าถูกเด้ค่าเช่าถูกกว่าอยู่ไอ้เมืองที่ข้อยอยู่ ค่าเช่าอพาร์ตเมนต์เช่าบ้านน่ะถูกอีหลีจ้ะขนาดอยู่ในอั่นโตเมืองอยู่ในอั่นเมืองอั่นเมืองใหญ่กว่า แต่ว่าค่าเช่าถูกกว่าแต่พี่น้องแค่นี้แค่นี้ล่ะเดี๋ยวมาจังมารอฟังผลว่าผลจะออกมาเป็นแบบไหนเนาะจ้าเดี๋ยวจะมารายงานสู่ฟังค่ะกะกลับมาถึงบ้านแล้วจ้ะพี่น้องก็มาเบิ่งผลตรวจแล้วจ้ะสิให้เบิ่งผลตรวจออกมาเป็นลบนะคะ เป็นลบตั้งไงใหม่จ้ะพี่น้อง นี่จะให้เบิ่งนี่จ้ะไปตรวจ RT-PCR test เนาะมันก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้พี่น้อง แต่ละรัฐแต่ละเมืองก็จะหน้าตาบ่คือกันเด้อจ้ะไอ้รูปร่างหน้าตาของไอ้ผลตรวจเนาะก็ไปเปรียบเทียบกันบ่ได้เนาะค่ะ แต่ว่าของอยู่นี่ก็รัฐเท็กซัสอยู่เมืองไทเลอร์หน้าตาก็สิเป็นแบบนี้พี่น้องเนี่ยมันก็สิมีอันว่าเราตรวจ RT-PCR แล้วก็ วันที่มีวันที่ไปตรวจแล้วก็มีเวลาจั่งซี้นะพี่น้องก็จะมีชื่อเฮาชื่อแล้วก็วันเดือนปีเกิดเฮาแล้วก็เซ็นชื่อเนาะจ้ะอันนี้ตรวจก่อนขึ้นเครื่องเจ็ดสิบสองชั่วโมงเนาะจ้ะก็ให้ไปตรวจกะเขาก็ให้ระยะเวลาโดนอยู่สามมื้อเนาะแต่ว่าพวกข่อยคือว่าอยากเอามื้อนี้เพื่อเพื่อแบบเครื่องดีเลย์เพื่อฉุกเฉินเพื่อสถานการณ์เมืองไทยเปลี่ยนกระทันหันน่ะพี่น้องเปลี่ยนเพราะว่าเมืองไทยก็รู้อยู่ว่าเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นนั่นเดี๋ยวก็เปลี่ยนตรวจเดี๋ยวก็เปลี่ยนบ่ตรวจเดี๋ยวก็เปลี่ยนให้ตรวจมื้อหนึ่งสองมื้อเพื่อเพื่อแบบว่าเขาปุ๊บปั๊บฉุกเฉินกระทันหันเปลี่ยนมากลับกลายเป็นว่าตรวจก่อนเดินทางก่อนขึ้นเครื่องเจ็ดสิบสองชั่วโมงโอ้อันยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะจ้ะพวกหมู่ข่อยก็เลยตัดสินใจพากันไปตรวจมื้อสุดท้ายก่อนที่จะไปขึ้นเครื่องเนาะไปขึ้นเครื่องมื้ออื่นจ้ะพี่น้องมื้ออื่นตอนเช้าก็เลยไปตรวจมื้อนี้อันนี้ราคาสองร้อยหกสิบเหรียญเด้อพี่น้องมึงเด้อสิคิดให้เบิ่งจักบาทแพงอยู่จ้ะเอาคูณเรทสามสิบเอ็ด แปดพัน แปดพันหกสิบบาทต่อคนบ่แม่นสองคนเด้อพี่น้องสองร้อยหกสิบต่อคนบ่แม่นสองคนถ้าสองคนคูณกันกะมื้อนี้จ่ายไป หมื่นหกพัน ตีเป็นเงินไทยเนาะค่ะถือว่าแพงอยู่ผลออกหนึ่งชั่วโมงผลตรวจน่ะออกหนึ่งชั่วโมงถ้าเฮาแบบว่าเฮาอยากจ่ายแบบแพงกว่านี้อยากได้ไวว่าซั่นเถาะอยากอยากให้ผลตรวจออกไวก็จ่ายเพิ่มเข้าไปน่ะพี่น้องอันนี้ผลออกตรวจผลตรวจออกหนึ่งชั่วโมงจ่ายสองร้อยหกสิบเหรียญต่อคนเนาะค่ะถามว่าเป็นหยังคือจ่ายแพงแท้มันแถวนี้นะพี่น้องแถวนี้มันบ่มีจ้ะแถวนี้บ่มีเลยโอ้เสียงดัง <laughs> เฮ็ดหยังเนาะแถวนี้ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ บ่มีจ้ะไม่มีเลยโทรหมดแล้วมีแต่อยู่อยู่ไทเลอร์ไทเลอร์น่ะใกล้ที่สุดแล้วอีกหม้องนึงก็อยู่ไอ้ดัลลัสดัลลัสนี่ก็อยู่อยู่สนามบินก็มีอยู่แต่ค่าค่าตรวจเนี่ยสองร้อยเก้าสิบใกล้เคียงกันพี่น้องใกล้เคียงกันผลตรวจออกก็ประมาณสามสิบนาทีหรือชั่วโมงหนึ่งคือกันเนาะค่ะกว่าสิได้ได้สิแล้วพี่น้องโอ้ยเอกสารหลายอย่างหลายแนวยังวะบ่แม่นธรรมดา <laughs> เอ้าของข่อยไปใส่หมดนี่ตั๋วเครื่องบินนี่ Thailand Pass พี่น้อง Thailand Pass อันนี้คือสำคัญแฮงกับไอ้ อาร์ ที เนี่ยสองอย่างนี่สำคัญแฮงเนี่ยปวดหัวนำอันนี้ล่ะเนี่ยปิ้นออกมาปวดหัวบ่ได้หลับได้นอนกับของไอ้ใหม่นะเครียดจนว่าได้โดดยากันยังวะกินยาแก้ปวดเบิดคืนเบิดวันน่ะบ่ได้นอนจอบ จอบ จอบว่าเขายามใดเขาสิส่งอีเมลมาให้ อีอีเมลอั่น Thailand Pass มาให้ก็บ่ส่งมาให้จักเทื่อ ปวดหัวซั้นแหล้วบัดนี้ย้านมันบ่ได้ทันไอ้มื้อเดินทางเนาะเพราะว่ามันใกล้มอแล้วมันเครียดนะพี่น้องเออย้านแบบว่าติดต่อไปทางใดก็บ่มีผู้ใดตอบรับจั่งซี้ติดต่อยากบ่แม่นว่าติดต่อง่ายๆเดะพี่น้องโทรไปนี่กว่าสิรับบางเทื่อบ่รับสายเราเลยเป็นชั่วโมงจั่งซี้คิดแบบนี้อะนะก็เลยมันก็เลยกลายเป็นความเครียด ได้มามื้อนี้ก็โอ๊ย ทุกสิ่งทุกอย่างคือว่าโล่งแล้วเหลือแต่ เหลือแต่จะเดินทาง เดินทางมื้ออื่นพี่น้อง มื้ออื่นก็แม่ย่าก็จะไปส่งออกจากนี่ประมาณตีสองว่าซั่นเพราะว่าต้องไปก่อนเวลา ต้องไปก่อนเวลาเนาะค่ะ เพราะว่าย้านเขาเช็กเอกสารวุ่นวายสายสายสูงแล้วก็ไปเปลี่ยนเครื่องอยู่อั่น Japan บัดทีนี้ Japan อั่น โตเกียวนาริตะ บัดทีนี้ อยู่โตเกียวน่ะ นาริตะ ประเทศญี่ปุ่นก็ปิดประเทศญ้อนอั่นโควิด กลายพันธุ์มาใหม่เนี่ย บัดทีนี้เขาก็ให้อัปโหลด ให้อัปโหลด ให้ให้ดาวน์โหลดแอปอีกเดะพี่น้อง ดาวน์โหลดแอปที่ว่าเราจะผ่านไปเมือง Japan อีกเดะบ่แม่นปวดหัวนำเอกสารหลายอย่างหลายแนวพี่น้อง ดาวดาวน์โหลดแอปว่าเรามี วัคซีน มีอิหยังแบบว่าแล้วก็ตรวจ RT-PCR แบบไม่มีโควิดว่าซั้นเถาะ ว่าเขาอยากเคลียร์เราเนาะว่าเราไปแบบว่าเราไปผ่าน เราไปต่อเครื่องอยู่อั่นโตเกียวอะนะนาริตะเขาก็เลยอยากแบบว่าอยากให้เราปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะพี่น้องมาพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ